สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะพบกับช่องมุก Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมุกกี้นะคะอยู่ที่รัสเซียนะคะมุกจะพามารีวิวสินค้าตัวไหนนะคะของรัสเซียนะคะที่พี่ๆที่อยู่รัสเซียนะคะพี่ๆที่ทำงานหรือว่ามา เที่ยวหรือว่ามา ช้อปปิ้งหรือว่ามา เรียนนะคะน้องๆที่มาเรียนนะคะ สามารถซื้อติดตามผลิตภัณฑ์ของมุกแล้วก็ซื้อตามได้เลยนะคะตัวนี้ขอรับรองว่าคะแนนดีแน่นอนนะคะ แล้วก็คุณพี่นะคะจะไม่เสียเงินฟรี ในการซื้อผลิตภัณฑ์ที่มัน ไม่ รสชาติที่มันไม่ใช่นะคะ คือเรากับเขาจะกินรสชาติที่ต่างกันนะคะ ใครที่ตามมุกเนี่ยอยู่ที่รัสเซียเนี่ยติดตามได้เลยนะคะ มุกจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะคะถูกปากคนไทยนะคะ มานำเสนอนะคะ โอเค วันนี้มุกจะขอรีวิวนะคะ green tea นะคะยี่ห้อเทสนะคะ เป็น tea นะคะ ก็คือที่รัสเซียก็รู้ว่าเขาเป็นประเทศที่มีทั้งชากาแฟนะคะ ชามีเป็น เกิน100-200ชนิดนะคะ เกิน200แบรนด์นะคะ มากมายมหาศาลนะคะ ดังนั้น ยี่ห้อเทสเป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างโอเคมากนะคะ มุกจะ ค่อนข้างจะดื่มชายี่ห้อนี้บ่อยนะคะ เพราะมุกไม่ค่อยดื่มกาแฟนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นรีวิวกาแฟเท่าไหร่นะคะ ก็จะชอบดื่มชานะคะ ก็วันนี้มุกขอนำเสนอนะคะตัวชาตัวใหม่ของเขานะคะ ก็คือตัวชาของเขาเนี่ยจะเป็น green tea นะคะ ตัวที่มุกซื้อมา green tea แล้วเป็นรสโมจิโต ginger and mojito นะคะ หมายถึงความว่าขิงและเป็นรสชาติของค็อกเทลโมจิโตไปในตัวนะคะ แล้วก็ เจ้าตัวเทสตัวนี้ก็จะมีชาช็อกโกแลตด้วยนะคะ ชาช็อกโกแลต แล้วก็ชา มะม่วงนะคะ ชามะม่วงด้วยนะคะ ชามะม่วง แล้วก็ชาสับปะรดในตัวนะคะ แล้วก็เป็น ชา เบอร์รี่ต่างๆนะคะ แล้วก็กราฟุสนะคะ โอเค มันจะหลากหลายมากเลยนะคะ ถ้าไงก็คุณพี่ลองหาซื้อทานดูได้นะคะ ตัวนี้ก็ สำหรับคนที่แบบระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ เจ้าตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เหมือนกัน เพราะโมจิโตะนี้เป็นสมุนไพรนะคะ ที่ช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีนะคะ โอเค เรามาดูด้านในกันนะคะ กลิ่นก็จะเป็นขิง แล้วก็เป็นมะนาวนิดๆนะคะ ก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่ชาที่รัสเซียจะเป็นซองแบบนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้กับทั้งหมดนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหน จะซื้อกลับเมืองไทยหรือว่าจะซื้อ ชากลับเมืองไทยอะไรแบบนี้ก็สามารถหาซื้อได้แล้วมันเบาด้วยนะคะไม่น่ากระเป๋าเรานะคะเราก็จะมีชาหลากหลายมากมายเลย หรือถ้าพี่ๆคนไหนอยาก อยู่ที่เมืองไทยนะคะ เป็นคนที่ชอบดื่มชานะคะ สามารถออเดอร์มาได้นะคะ เจ้าตัว Taste ตัวนี้นะคะมุกก็สามารถส่งขายให้ได้นะคะ pre-order กันมาได้นะคะ ก็จะมีทั้ง ชา มะม่วงนะคะ ในตัวแล้วก็ สับปะรดในตัวนะคะ แล้วก็เบอร์รี่นะคะ ในตัวแล้วก็เกรปฟรุตในตัวแล้วก็ช็อกโกแลตในตัวนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของมุกนะคะโปรดช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไม่ให้ผิดหวังนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์นี้ ถ้าใครติดตามมุกแล้วอยู่ในประเทศรัสเซียไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ